ข่าวด่วน
ล่าสุด
น้ำท่วมฉับพลันเมืองเฟืองกระทบแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตเมืองเฟือง
เมืองเฟืองเขื่อนแพสุพัตตาที่เป็นหม้องโดม
แขวงเวียงจันทน์กำลังเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน
ไหลจมเป็นที่เรียบร้อย ก็คือเมืองเฟืองสปปลาว
หลังฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน และการปล่อยน้ำจากเขื่อนส่งผลให้แม่น้ำลำห้วยหลายสายเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนและแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม
ไหลน้ำหรือว่าเขื่อนแพสุพัตตา ส่วนโดมไหลน้ำเลย สาเหตุ จาก
และเรือนแพรีสอร์ทหลายที่หลุดลอยไปตามกระแสน้ำนักท่องเที่ยวทั้งชาวลาวและชาวต่างชาติที่เดินทางมาในช่วงสุดสัปดาห์
น้ำ ทางน้ำ ที่ ของเขื่อนแพสุพัตตา ไหลน้ำ แห้ง เข้า
ต้องเร่งอพยพออกจากพื้นที่รีสอร์ทโฮมสเตย์หลายแห่งถูกน้ำท่วมสูงเกินหนึ่ง
จมไปกับสายน้ำ แพสุพัตตา
เมตร
คือ
ชาวบ้านต้องยกของขึ้นสูง
ของสปปลาว
วัดได้จากรีสอร์ทวังน้ำทิพย์
ตาม คิดว่าเป็นข่าวปลอม
ที่ปลูกเรือนอยู่บนที่สูงยังได้รับผลกระทบ
ลาว
เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแขวงเวียงจันทน์ระบุว่า
เพราะว่าน้ำ
ขณะนี้ได้เร่งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
แล้วคือท่วมเข้าเมืองเฟือง
และจัดทีมกู้ภัยประจำพื้นที่เสี่ยงพร้อมขอความร่วมมือประชาชนและนักท่องเที่ยวควรหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าพื้นที่เมืองเฟืองในช่วงนี้
หลายอย่างว่าน้ำ และบ่สามารถ เปิด ให้บริการ เขื่อนแพสุพัตตา ปิด ให้บริการบ่สามารถ
จนกว่าระดับน้ำจะลดลง นักท่องเที่ยวที่จองที่พักไว้ในช่วงนี้ควรติดต่อขอยกเลิกหรือเลื่อนการเดินทาง
คน เข้า
ผู้ที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำและพื้นที่ลุ่มต่ำควรติดตามประกาศเตือนภัยจากทางการอย่างใกล้ชิดเมืองเฟือง
หลายอย่าง คิดว่าเป็นข่าวปลอมบ่แม่น
ถือเป็นจุดพักยอดฮิตของนักเดินทาง
ไหลไป ส่วนจม
ทั้งลาวและไทยและชาวต่างชาติ
ไป น้ำ
แต่ครั้งนี้พายุหลายลูกได้พัดผ่าน
แห้ง เอาใจช่วยชาวเมืองเฟือง
ฝนตกน้ำสะสมเป็นจำนวนมาก น้ำท่วมฉับพลัน
ข่าวปลอมแล้ว
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่
ข่าวแท้ อยากให้น้ำลดไวเด้อเอาใจช่วยเด้อ
ควรติดตามข่าวติดตามประกาศเตือนภัยจากทางการอย่างใกล้ชิด
ชาวลาวเรา เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของสปปลาวเราหั้นนะดังมาฮอดฝั่งไทยคือเมืองเฟืองเขื่อนแพสุพรรณตาแหล่งท่องเที่ยวอะอยากเทียบเท่าอันดับหนึ่งเลยป๊าดพี่น้องข่าวล่าสุดนี่ก็คือเรียบร้อยแล้วไปกับสายลมสายกีบเมฆเรียบร้อยเลยเอาใจช่วยเนาะพี่น้องชาวลาวเราส่งกำลังใจให้ผู้ใดมีข่าวดีๆบอกเม้นได้เด้อ